มื้อนี้ก็ได้เมนูกับข้าว สิผัดหมูพี่น้อง ผัดหมูใส่สับปะรดพี่น้อง หน่อไม้ได้สามหน่อก็สิไว้ต้มใส่อันนี้นะพี่น้อง ต้มไว้ มะระก็สิเอาไว้ต้มจืด มะระก็สิไว้ต้มจืดกระดูกหมูพี่น้อง ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกัน เมือละพี่น้อง ได้มอเตอร์ไซค์คู่ใจทางเมือทางพุ้นละพี่น้อง ไป เดินทางกลับบ้านแล้วหิวข้าวพี่น้อง
มาพี่น้องลงมือละ ฮอดบ้านเข้าครัวพี่น้อง หลักๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง เฮ็ดหยังติพี่น้อง นี่ใบยะนางเด้อพี่น้อง เก็บมาแต่สวน ปั่นปั่นปั่นพี่น้อง ปั่นใบยะนาง ใส่ข้าวเบือ ใส่พริก อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้อง อยากเผ็ดพอกลางๆ พอดีพอดีก็ใส่พอดีพอดี กะเอา สูตรบ่ตายโต แต่สูตรนี่แซ่บอีหลี ภาคใต้สิเอิ้นว่าแกงเลียงพี่น้อง แต่ว่าอันจ่อยเฮ็ดเองกินเองเนาะ สิเอิ้นว่าแกงมั่วพี่น้อง แกงแนวใดติพี่น้อง แกงมั่ว แกงให้แซ่บ แกงให้ถูกปากเจ้าของพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน มาแล้วก็อย่าฟ้าวเมือเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็ต้องกินข้าวกินน้ำก่อน ก่อนเฮาสิกลับบ้านพี่น้อง อันเดียวเด้อพี่น้อง อันถ้าน้ำเดือดแล้วจะสิใส่อันหน่อไม้ต้มสุกแล้วพี่น้อง อันของทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เพียงแต่อันใส่ลงไปอย่างเดียวให้มันถืกรสชาติที่เฮาต้องการนะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่ลงไป มีหยังพี่น้อง มีอันต้มแล้วคือกันพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง ฟักทองพี่น้อง เขาเอิ้นว่าแกงรวม มะเขือพี่น้อง มะเขือ มะเขือ อยากอันใดก็ใส่อันนั้นพี่น้อง ถ้าเป็นภาคใต้เขาเอิ้นว่าแกงเลียงเนาะค่ะเนาะ แกงเลียงแบบว่าใส่ผักรวมๆ หลายๆ อย่าง มีผักอิหยังก็ใส่ลงไป แกงเลียง แต่ว่าอันคุณแม่ลูกสี่นี่สิเอิ้นว่าแกงมั่วพี่น้อง แกงมั่ว สูตรแกงมั่วเด้อพี่น้อง อันนี้ผักชะอมกับผักอีตู่ ยอดดอกมันพี่น้อง ของทุกอย่างเนี่ย เก็บมาจากสวนเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกิน มื้อวันก่อนพี่น้องมาบ้านคุณแม่ลูกสี่ อันยัดใส่มะระเนาะพี่น้องเนาะ ยัดใส่มะระให้พ่อบ้าน มื้อนี้อันเฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกินเองพี่น้อง กะมีฟักทอง ฟักทองพี่น้อง อันนี้ฟักทองเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่พี่น้อง หอมหัวใหญ่เฮาก็ใส่ลงไปคือกัน เพื่อให้มันหอมพี่น้อง นี่หอมหัวใหญ่ใส่พร้อมกันกับฟักทอง ฟักทองสุก หอมหัวใหญ่ก็จะสุกคือกันพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง น้ำอันได้ใบยะนางมาจากสวนของทุกอย่างนี่ เกือบจะปลูกเองทุกอย่างเลยพี่น้อง อันได้มามะเขือก็ปลูกเอง ฟักทองก็ปลูกเองพี่น้อง อันนี้ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดหั่นเป็นชิ้นๆ ข้าวโพด ข้าวโพดอันข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว ใส่ลงไปพี่น้อง น้องเห็ดซื้อมา 20 บาทพี่น้อง เห็ดอันนี้ เห็ดต้มยำเขาเอิ้นเห็ดนางฟ้าพี่น้อง เห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ดหนูพี่น้อง เห็ดหนู เห็ดหนู ใส่ลงไปพี่น้อง อันใดตัวมันใหญ่ก็ฉีกไปออกพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เฮ็ดกับข้าวแบบว่าง่ายๆ แต่แซ่บๆ นะพี่น้อง นี่ โอ้ พี่น้อง เข้มข้นพี่น้องคะ พอใส่เข้าหลายๆ อย่างเข้าไปละ มันฮ้อนบ่ทันพี่น้อง หาฝามาปิดพี่น้อง ปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้ เสร็จแล้ว กะสูตรที่แซ่บอีหลีกะขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า แซ่บอีหลีกะใส่ชูรสพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง อันนี้ใส่สุดท้ายพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนำพี่น้องจักหน่อยหน่อย อย่าใส่หลาย เพราะเกลือมันจะเป็นตัวดึงดูดของรสชาติทุกรสชาติพี่น้อง ใส่เกลือลงไป โอ้ พี่น้อง นี่แน่ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้วเฮาก็คลุกเคล้าให้มันฮ้อนๆ เข้ากันพี่น้อง อันบ่ได้กรองพี่น้อง อันเป็นหยังจั่งบ่กรอง เพราะว่าใบยะนางน่ะนะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ปั่นแล้วก็เทลงไปเลย เพราะเหตุผลที่บ่กรองนะ อยากให้มันมีแบบ เป็นผักเนาะ ใบยะนางก็เป็นผัก เป็นไฟเบอร์เนาะพี่น้อง เป็นไฟเบอร์ที่มาซ่อยการย่อยอาหารเฮาพี่น้องค่ะ ของ ถ้ามันสุกแล้วเฮาก็สิใส่อันนี้พี่น้อง ลูกโดด เก็บมาแต่สวนลูกโดดเด้อพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้องคะ เดือดแล้วก็สิได้ใส่ ใส่อันนี้ลงไปพี่น้อง พริกโดดพี่น้อง พริกโดดลงไปพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า เติมด้วยชูรสจักหน่อยพี่น้อง คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ พาพี่พาน้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ต้มไปอีกสักพักหนึ่ง กามอันฟักทองมันเปื่อยพี่น้องค่ะ ทองมันเปื่อยก็สิได้กิน มีแต่อันพวกผักพวกวิตามินทั้งนั้นเด้พี่น้องจ้ะนี่ แกงพี่น้อง สุดท้ายก็เดี๋ยวจะใส่ผักชะอมกับใบผักอีตู่พี่น้อง ใต้เอิ้นว่าแกงเลียงพี่น้อง แต่คุณแม่ลูกสี่เอิ้นแกงมั่วพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินแกงมั่ว ฝนตกๆ อยากกินพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกสี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ